ราคาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นแรงรอบสัปดาห์สหรัฐคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซีย เศรษฐกิจ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช บิสเนส สแลช อีโคโนมิก ราคาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นแรงรอบสัปดาห์สหรัฐคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซีย ราคาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นแรงรอบสัปดาห์ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับอุปทานจากมาตรการคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันรัสเซียของสหรัฐต่อและสหภาพยุโรป รอยเตอร์รายงานราคาน้ำมันดิบปรับตัวสูงขึ้นต่อในวันศุกร์ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสิบแปด หลังจากการพุ่งขึ้นแรงในวันก่อนหน้าและมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นรายสัปดาห์เนื่องจากการคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันสองแห่งใหญ่ที่สุดของรัสเซียของสหรัฐจากสงครามในยูเครนก่อให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับอุปทานน้ำมัน ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ล่วงหน้าล่าสุดลดลงเล็กน้อย เจ็ด เซนต์หรือ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หกสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียตล่วงหน้าของสหรัฐ ดับเบิลยู ที ไอ ลดลง สามสิบสอง เซนต์หรือ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ เป็นเพราะมาตรการคว่ำบาตร ฟิล ฟลินนักวิเคราะห์อาวุโสของ Price Futures Group กล่าว พร้อมเสริมว่าดูเหมือนว่าจะยังไม่มีทางออกในเร็วๆนี้ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าปรับตัวลดลง เนื่องจากคาดการณ์ว่าอุปทานน้ำมันจะล้นตลาดจากที่โอเปกและพันธมิตรได้เพิ่มอุปทาน เมื่อพิจารณาตัวเลขอุปสงครามจากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐ อี ไอ เอ เมื่อวันพุธเราไม่พบสัญญาณใดๆบ่งชี้ถึงภาวะล้นตลาด ฟลินกล่าว ราคาน้ำมันดิบในตลาดอ้างอิงทั้งสองพุ่งขึ้นมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดี หลังจากการประกาศมาตรการคว่ำบาตรและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี้ ซึ่งถือเป็นการปรับตัวขึ้นสูงสุด นับตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน สเปรด หก เดือนสำหรับน้ำมันดิบเบรนท์และน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐกลับสู่ภาวะราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาอนาคตหลังจากที่ในสัปดาห์นี้อยู่ในภาวะน้ำมันส่งมอบในภายหลังมีราคาแพงกว่าความเคลื่อนไหวของส่วนต่างราคานี้ชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงความกังวลของผู้ค้าจากภาวะอุปทานล้นตลาดไปสู่ภาวะอุปทานไม่เพียงพอทำให้ผู้ค้าสามารถขายน้ำมันได้ในราคาที่สูงขึ้นในเดือนถัดไปแทนที่จะต้องจ่ายเงินเพื่อกักเก็บน้ำมันไว้สำหรับการขายในอนาคตสหรัฐคว่ำบาตรผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่สองรายของรัสเซีย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้ประกาศคว่ำบาตรบริษัทรอสเนฟและลูคอยของรัสเซียเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อกดดันประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียให้ยุติสงครามรัสเซียรุกรานยูเครนทั้งสองบริษัทมีกำลังการผลิตน้ำมันรวมกันมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการผลิตน้ำมันทั่วโลก แหล่งข่าวการค้าเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่ามาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวทำให้บริษัทน้ำมันรายใหญ่ของจีนระงับการซื้อน้ำมันจากรัสเซียในระยะสั้นแหล่งข่าวในอุตสาหกรรมกล่าวว่าโรงกลั่นในอินเดียซึ่งเป็นผู้ซื้อน้ำมันทางทะเลรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียเตรียมลดการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียลงอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การส่งออกน้ำมันดิบรัสเซียไปยังอินเดียมีความเสี่ยง จานิฟชารองประธานฝ่ายวิเคราะห์ตลาดน้ำมันของ Rystad Energy กล่าว ในจดหมายถึงลูกค้า ความท้าทายสำหรับโรงกลั่นน้ำมันของจีนจะเบาบางลง เมื่อพิจารณาถึงการกระจายแหล่งน้ำมันดิบและความพร้อมของสต็อก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงน้ำมันของคูเวตกล่าวว่าองค์กร ร่วมประเทศ ผู้ผลิตน้ำมันเพื่อการส่งออก โอเปก พร้อมที่จะชดเชยปัญหาการขาดแคลนน้ำมันดิบ ในตลาดด้วยการเพิ่มกำลังการผลิต สหรัฐระบุว่าพร้อมที่จะดำเนินการเพิ่มเติมสหรัฐกล่าวว่า พร้อมที่จะดำเนินการเพิ่มเติม ขณะที่ปูตินวิจารณ์มาตรการคว่ำบาตรว่าเป็นการกระทำ ที่ไม่เป็นมิตรโดยระบุว่ามาตรการเหล่านี้ จะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจรัสเซียอย่างมีนัยสำคัญและย้ำถึงความสำคัญของรัสเซียต่อเศรษฐกิจโลก สหราชอาณาจักรได้คว่ำบาตรบริษัทรอสเนฟท์และลูคอยล์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และสหภาพยุโรปได้อนุมัติมาตรการคว่ำบาตรชุดที่ สิบเก้า ต่อรัสเซีย ซึ่งรวมถึงการห้ามนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวจากรัสเซีย สหภาพยุโรปยังได้เพิ่มโรงกลั่นน้ำมันของจีน สอง แห่ง ซึ่งมีกำลังการผลิตรวมกัน หกแสน บาร์เรลต่อวันรวมถึงไชน่าออยล์ฮ่องกง ซึ่งเป็นบริษัทในเครือปิโตรไชน่าเข้าไปในรายชื่อการคว่ำบาตรรัสเซียตามรายงานทางการของสหภาพยุโรปเมื่อวันพฤหัสบดี ข้อมูลพลังงานของสหรัฐระบุว่ารัสเซียเป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบรายใหญ่อันดับสองของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองจากสหรัฐอเมริกา นักลงทุนยังให้ความสนใจกับการประชุมระหว่างทรัมป์ และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ในสัปดาห์หน้า เนื่องจากทั้งคู่พยายามคลี่คลายความตึงเครียดด้านการค้าที่ยืดเยื้อมายาวนาน และยุติมาตรการตอบโต้ตอบโต้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง